SanMinifarm สวัสดีครับมาแล้วครับมา มาเลี้ยงก่อนปล่อยไล่ทุ่งครับเอ้า อุ่นต้นขนฟางก็มี จอรอครับ พอร้านเท่าครับ ขี่รถแล้วบ่เบิ่งงัว พี่นี่คือฟ้าวแท้ ฮะ ฮะ ไว้แล้วเสาแลนมาหอดพี่ไล่กลับขึ้น พอพัดไปแล้วครับผม กระบอกเจ้าของครับ SanMinifarm ครับ กินญี่ปุ่นครับ นะมือแรกครับมือนี้ อ่ะ มาเลี้ยงแล้วครับในบริเวณปล่อยไร่ทุ่งครับนี่ เนี่ยมาท่านเลี้ยวดีครับนี่ปกติก็ต้องลงหนีนะครับเนาะ รถยังเกี่ยวเขาอยู่นี่ครับตรงไปนี่ก็มีแน่อยู่ครับเนี่ยก็จะมีหัวมีสวนนี่ ถ้าปล่อยปีหน้าก็อาจจะ ปล่อยลงนี่แล้วก็ไล่ไปถึงโน่นๆกกใหม่ครับโน่นขามครับที่เอิญ อาจจะถึงจะ ได้เช่าครับ ปล่อยลงนี่บ่ได้ครับติดสวนครับนะ จะไล่ไปพุ่นครับ ปล่อยพุ่นกายไปกายบันนี้ไปครับเลื่อยไป นี่ก็เกี่ยวท่านแล้วครับก็เลยต้องนี่เอานี่ครับเป็นปกติ อ่านี่ มานี่ก็อยู่แล้วครับ SanMinifarm บานี่ วนไปรอบนึงแล้วครับเนี่ยลงหนีแล้วรอบแรกครับเนี่ย แลนมาเลยครับเนาะออกจากคอกน้ำทายมาได้ค่าแต่แลนไรงัวครับเนาะ เอ่อที่ไปนูนก็จะมีของเถ่าแม่กลางครับ ตามไปด้วยนี่พอผันกับไปพูดแล้วครับ แต่ SanMinifarm เพิ่นอยากให้ไปไกลครับเนาะ แถวนี้ไปก่อนครับนะจักมือสองมือเบิ่งอาการครับนะแต่เพิ่นส่งสิอยู่แล้วจังสิพาเพิ่นไปไกลครับเนาะ มาสั่นก็ล่อหมู่มารับไปถ้ามีหมู่มาหลายๆก็ปล่อยใส่หมู่ไปน้ำกันครับลัดซอยกัน แต่ว่าถ้ามาคอกเดียวจังซี่ก็อยู่นี่ไปก่อนครับเนาะ นะอยู่นี่ไปก่อนอยู่นะพอลิตครับ พอลิตก็อยู่นี่ครับนะกินแถวนี้ไปก่อนใกล้ๆนี่ครับนะ พ่อเพิ่นชินครับ เพิ่นได้ฮู้ว่าสิเลี้ยงได้ปล่อยแล้วเพิ่นก็ สิอยู่เองครับแรกๆเพิ่นก็จะตื่นสนามอยู่ครับเนาะ จังมื้อนี้เนี่ยตื่นสนามครับออกมาแล่นเลยครับเนาะ ถึงถึงจะปล่อยอยู่แปลงหลังบ้านก็เป็นการขังเป็นเดือนนะครับเนาะ เหมือนการขังคอกครับ มันก็เลย ออกมาข้างนอกเพิ่นก็เลยฟ้าวแล่นครับเนาะกินอยู่นี่ก็อิ่มครับหญ้าบ่อึดครับเนาะ ซ้ำๆกับหญ้า ที่ตัดไปให้ครับหน้านี่เนาะแต่ว่าถ้าหญ้าตัดไปให้ตัดทั้งลำทั้งหยังแต่อยู่นี่เพิ่นเลือกกินแต่ปลายได้ครับเนาะ มักจังใดก็เลือกกินเอายอดอ่อนๆครับเนาะ อืมมานี่ครับนะ มาทางนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ขอบสระนี่ครับ นี่ครับอยู่นี่อยู่แล้วครับมื้อนี้ เบิ่งอาการแล้วน่าจะอยู่แล้วครับแถวนี้บริเวณนี้ บ่ต้องไปไกลแล้วครับเนาะ SanMinifarm ครับ ดักอยู่นี่แหล้วครับมานี่ก็ไล่กลับครับ กินอยู่แถวนี้ก็บ่อึดกินครับหญ้ามื้อนี้ ยังให้เบิ่งไกลๆจักหน่อยครับเนาะ พันธุ์เขาก็เบิ่งไปแล้วครับมื้อนี้ รอบแรกนะครั้งมาเป็นเดือนครับเนาะน้ำท่วมครับเกี่ยวเขาแล้วท่านดีครับแต่ก็จะมาเลี้ยงนะครับ ออกสนามวันแรกครับนะมา นี่ครับ SanMinifarm มาดักอยู่นี่ก่อนครับนะให้มันกินมานี่ละ กินมาเรื่อยกินมานี่ นี่ครับ ยังมีเสียงเครื่องอยู่ครับนะ รถ เสียงเครื่องมองไปไกลก็จะเห็นอยู่ครับเหลื่อมๆนะครับเกี่ยวเขาอยู่ครับนะ บ่เกินสองมือแล้วครับนะ วันนี้ก็จะแปลนรอเพิ่นเก็บห่วงเขาเนี่ยก็เรียบร้อยครับมาแล้วครับจะลัดอยู่นี่แล้วครับนะไหวไปไกล นี่ครับขึ้นมาแล้ว กินวนไปวนมาก็อยู่แล้วครับ ลัดแหน่เพิ่นก็ฮู้ว่าคนลัดเพิ่นก็บ่ไปครับ ลูกเขาบ่ทันปงครับนะ แล้วปีนี้โอกาสที่ลูกเขาที่งอกนี่คือสิบ่ทันครับเพราะว่างัวปล่อยเร็วครับ ปกตินี่เกี่ยวจนว่าครับพอบ่แล้วกันหมดเดี๋ยวนี้รถเกี่ยวหลายนำแล้วก็ เอ่อ ความต้องการแล้วก็สูงแก่บ่แก่เนี่ยดึกกันเลยครับนะเกี่ยวกันเลยก็เลยนี่ครับ กลายเป็นแปลนเร็วครับนะ อันนี้ลอยกระทงอยู่ได้ปล่อยแล้วครับนะเขาเหลืออยู่ทางพุ่นก็มีครับทางพุ่นดงครับทางพุ่น บริเวณด้านทิศตะวันออกครับ ตอนนี้หูภาษาได้ครับเนี่ยแต่ก็บ่เป็นหยังครับ สานี่บ่ลึกครับลึกก็มีขอบครับ ถ้าขึ้นฝั่งใดก็บ่มีปัญหาแต่ว่าถ้าบางสานี่ที่คนบ่เห็นนี่ครับเพิ่นตกลงไปนี่ มันขึ้นบ่ได้ครับนะมันบ่มีมันขึ้นครับ ก็เลยเป็นปัญหาแต่ถ้าสาเอ่อบ่อสานี่ <laughs> สระบ่ได้ เอ่อบ่ชันเนาะมีทางขึ้นครับบ่เป็นหยังครับเนาะเพราะว่างัว ว่ายน้ำเป็นทุกตัวลอยน้ำเป็นทุกตัวครับเนาะ ปัญหาคือ บ่มีคนมาเบิ่งเพิ่นครับบางลางเทื่อเพิ่นขึ้นบ่ได้นี่ครับก็เลยเป็นปัญหาที่ว่างัวตกสาแล้วมีปัญหาครับเนาะ ตกสาตกสาง เอ๊ะ ย่างวนอยู่นี่นะครับมื้อนี้ ไปพุ่นอีกก็สิไปพุ่นครับ ไปลาดอยู่พุ่นโอ้ไปก็มาอยู่บริเวณประมาณนี้ครับเนาะ แม่เจ้ยครับแม่เจ้ยบ่ได้ผูกเชือกนะครับก็สิได้มื้ออื่นอาจจะเอาเชือกมาให้แม่เจ้ยอยู่ ผูกเชือกจักหน่อยครับ กินไปกินมาอยู่บริเวณนี้ครับ นี่ครับ <laughs> ให้ลงอาบน้ำจักหน่อยอ้าวครับโอ้ยโดดครับโดด โดดครับโดด มีโดดครับอาบน้ำครับเอ้า ลุยน้ำไปครับนะบรรยากาศ ลุยไป ปากซางครับนะปากบ่อ เป็นน้ำนิดหน่อยอ่าได้อาบน้ำแล้วครับเออใครเนี่ยครับเอาท่าครับ ก็จะย่างกลับไปกลับมาอยู่จั่งซี้แล้วครับเนาะ อุ้ยไปอีกแล้ว อ่ะทำนี่แหละครับบานี้ก็สิได้ไปดักทางพุ่นแล้วครับบานี้ ดักอยู่จั่งซี้แหละครับเพราะถ้าไต่คันนาอย่างเดียวเพราะหญ้ามีแต่ในคันนา แล้วก็จะมีแต่น้ำครับนะก็จะไปจั่งซี้ไปเรื่อยๆลัดอยู่เรื่อยๆครับนี่ย่างไปย่างมานี่แหละครับ อ้อมไปอ้อมมาเดี๋ยวก็อยู่เองครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันครับผม สวัสดีครับ